สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Crashlands EP ที่ สิบสี่ ก็เดี๋ยวใน part นี้นะผมเดี๋ยวเราจะทำการ warp ไปที่ map ใหม่กันนะฮะไม่ต้องพูดมาแล้วเดี๋ยวเรา warp ไปเลยละกันนะฮะ ไปเลย map ใหม่ โอ้โหเฮ้ยอะไรอะโอเคเราขอกดข้ามการสนทนาไปเลยละกันนะฮะเอ้ยอ่าได้ของบล็อกใหม่นะฮะปึ๊บ ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหแล้ว เอ็น พี ซี โคตรแปลกเลย <laughs> แล้วเราสามารถขุดต้นไม้พวกนี้ได้ไหมอ่ะมันทำ damage กับเราปะเนี่ยเราให้มันทำ damage ดิโอ้โห อะไรเราจะเริ่มต้นยังไงก่อนเดี๋ยววันนี้น่าจะต้องฆ่าสัตว์ประหลาดชนิดใหม่ใน biome เนี้ยนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราไปตามหาพวกสัตว์ประหลาดเลยแล้วกันนะโอ้ยเนี่ยเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ อุ้ยโอ้โอ้โห <laughs> ก็ฆ่าง่ายนี่หว่านึกว่าจะฆ่ายากเด้อโอ้ยบางตัวก็ถึกนะ เฮ้ยโอ้โห damage เบามากครับ นี่เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอะกวางเหรอเฮ้ย เจ๋งกระโดดดองทองเป็นมิตรไหมเนี่ยน่าจะเป็นมิตรนะฮะโดยมันมันไม่โจมตีเรานะโอเคลองฆ่าดิฆ่าได้ไหมเนี่ย เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยการโจมตีโหดมากนี่เลเซอร์กากมากเออโหยังถึกอ่ะโอ้ตรงนี้ตรงนี้เยอะฮะตรงนี้เยอะขอโหลด อย่า <laughs> เลเซอร์ปาดไปปาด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  โอเคนะผมรู้สึกว่าจะมีชิ้นส่วนครบแล้วนะฮะใน map เรามีวงกลมสีเหลืองด้วยนะฮะรู้สึกว่าภารกิจมันอยากจะให้เราไปสำรวจตรงในวงกลมสีเหลืองตรงนี้นะฮะก่อนอื่นขอมา craft ที่ขุดอันใหม่ก่อนแล้วกันเนาะโอเคเรียบร้อยนะผม pickaxe อันใหม่ น่าจะขุดต้นไม้พวกนี้ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วนะฮะเอ้ยมันไส้เอ้ย นี่เราได้ที่ขุดอันเป็นอันใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงวงกลมสีเหลืองกันนะผมของใหม่ขุดไปให้หมดครับน่าจะได้ใช้นะถึงไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ นี่นะผมไอยานบินลำนี้นี่เองนะครับผมที่โดนสอยนะฮะโอเค ก็เรียบร้อยนะผมได้รับภารกิจใหม่แล้วก็ส่งภารกิจเก่านะฮะ โอเคอ่ะเราขอปลดล็อกใหม่อะไรอ่ะคงต้องเอ่อหาชิ้นส่วนนี้ให้ครบนะผมแล้วก็ craft ของใหม่นะ อะไรอ่ะของใหม่โอเคชิ้นส่วนครบแล้วนะฮะกลับไปบ้านเอ้าใน map นะผมมีจุดแดงนะฮะผมตรงนี้นะมันน่าจะให้เราไปสำรวจตรงนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นขอกลับไปบ้านก่อนนะผมไป craft ของใหม่นะผมโอเคได้ของใหม่นะผม ตึ๊ดตึ๊ด station อ้าวตัว craft เหรอเนี่ยโอ้ยโอ้ยังเท่อะก็โอเคนะผมได้ทำการ craft ที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงจุดสีแดงกันเลยละกันนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเจอบ้านคนนะใช่ไหมใช่ไหมเอ้าใครนี่มาเจอใครก็ไม่รู้นะครับเอ้า คุยก็ไม่ได้ เอ้าเฮ้ยเจออะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้มันให้เราทำอะไรอ่ะให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เหรอโอเคนะฮะสวยอะบ้านหลังเนี้ยอยากได้ว่ะ <laughs> โอเคนะครับเรียบร้อยส่งภารกิจนะฮะ คือมาคุยเอ้าได้ของปลดล็อกใหม่เอ้ยอะไรอะอะไรก็ไม่รู้นะฮะปึ๊บ ตุ๊ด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 แล้วภารกิจต่อไปอยากให้ทำอะไรอ่ะเอาไปหาจุดสีแดงตรงนั้นนะผมไปสำรวจตรงจุดสีแดงตรงนี้ดูนะผมรู้สึกว่าจะเจอกับอะไรนะฮะอันนี้อะไรอ่ะขุดได้ยังขุดได้แล้วนะฮะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอ้ยเจอของปลดล็อกใหม่อีกแล้วอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ให้เรามาขุดของพวกนี้เหรอ เยอะดีอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนเศษชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนะฮะเราต้องคุยกับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เหรอ ใช่ไหมใช่ไหมจริงด้วยนะฮะโอเคมันเป็นชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนะผม เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะนี่น่าจะเป็นโต๊ะคราฟอันใหม่นะฮะเราสามารถเก็บเห็ดพวกนั้นได้หรือยังอ่ะนี่นี่นี่เนี่ยอันเนี้ยโอ้ได้แล้วนะนี่แล้วขุดได้แล้วนะฮะเราน่าจะเอามา craft เป็นโต๊ะ craft อันใหม่ได้นะฮะ workstation อันใหม่นะครับผม workstation อันใหม่ โอ้โหโอเคแล้วก็ได้โต๊ะ craft ใหม่อีกแล้วนะฮะ เหมือนภารกิจนะผมมันอยากให้เราทำการอ๋อนี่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 จริงๆด้วยนะฮะแชร์นี้นะผมมันอยากให้เรา craft อันนี้สองอันนะฮะแล้วก็เอากลับไปให้เจ้า เอ็น พี ซี นะผมแล้ว เอ็น พี ซี มันต้องการเจ้าเก้าอี้สองตัวนี้ทำไมอะนะฮะ ปึ๊บอ๋อ <laughs> มันจะได้นั่งพักผ่อนนะฮะผมเห็นมันยืนนานแล้วในตัวสองตัวนี้นะโอ้แล้วก็ได้ของปลดล็อกใหม่ครับอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้นะฮะเรากลับไปบ้านแล้วก็ไปดูของปลดล็อกใหม่นะฮะอันนี้นี่นี่ อะไรอ่ะเราจะหา diamond นี้ยังไงวะเนี่ยคงต้องทำภารกิจนะผมเพื่อปลดล็อกของใหม่นะฮะ เฮ้ยทำไมเฮ้ย drop ไข่ drop ไข่เฮ้ยไข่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 เฮ้ยอะไรอะไรอะหนอนอะเราไปคุยกับหอยทากดิเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โจมตีเราด้วยอะ ลองไปคลิกดูนะเฮ้ย อะไรอะแม่เหล็กเหรออันนี้อะไรอะ drop อะไรก็ไม่รู้นะผม เฮ้ยของปลดใหม่อีกแล้ว เลเซอร์ปาดมันปับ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 โอ้ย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 โอ้โห เลเซอร์มันโหดกว่าว่ะ <laughs> ถ้าโดนนี่น่าจะ damage แรงอยู่นะเฮ้ย ของปลดล็อกใหม่แล้ว ท่านผู้ชมครับผมรู้แล้วนะครับว่าจะหาเจ้า diamond จากที่ไหนนะฮะนี่เลยนะมันจะ drop diamond ให้กับเรานะผมอันนี้นะฮะนี่เจ้าสิ่งนี้นะผมนี่เลย นี่นะฮะ จะมีโอกาสที่จะ drop diamond ให้กับเรานะครับอุ้ยของปลดล็อกใหม่อย่างเท่เลยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ drop ไหม drop ไหม ไม่ได้เออได้นี่นี่ได้แล้วหนึ่งหนึ่ง diamond <laughs> โอ้ diamond หายากมากเอ้ยอะไรอะไรอ่ะ ฮะ เจอบ้าน เอ็น พี ซี เฉยเลยนะฮะ diamond เอา diamond มาเอ้ยของปลดล็อกใหม่ โอ้ ขอ diamond หน่อย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยต้นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ย เท่เฮ้ยมันจะ drop อะไรให้กับเราปะเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยชอบตอนที่มันแบบ แลบลิ้นใส่อะเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย ศูนย์ damage อะไรครับท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไมบริเวณนี้เป็นสีเขียวอ่ะฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย บอสเหรอ มาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
โอ้โห โอเคนะผมกลับบ้านนะฮะ นี่นี่สิ่งนี้นะผมที่อยากจะ craft นะฮะ เรียบร้อยนะผม ตืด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 โอ้ตัว craft ยาเลเวลสามนะ ภารกิจหลักมันน่าจะอยากให้เรา craft เจ้าสิ่งนี้นะผม มันหูฮิวเลือดหมื่นเจ็ดพันน่ะยังเยอะ มาส่งภารกิจสักครู่นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะผมแล้วก็ได้ของปลดล็อกใหม่นะฮะ แล้วก็ได้รับภารกิจใหม่อีกแล้ว มันบอกว่าอยากให้เรากลับไปคุยกับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะผมทิชิค่าตัวนี้นะฮะ อ่าจริงด้วยนะฮะ นี่ผมก็ทำภารกิจหลักไปก่อนเลยนะเนี่ย อะไรอ่ะเดี๋ยวผมทำการขอไปจุดเกิดนะฮะ อยากได้ชุดเกราะใหม่มากเลยตอนนี้ มาครับชุดเกราะใหม่อาวุธใหม่กันเลยละกันนะฮะ โอ้ แบบบวกเลือดโคตรเยอะอะ หกพันเก้าครับเลือด อันนี้ด้วย โอ้โห ตอนนี้เราน่าจะมีเลือดขึ้นแบบโคตรเยอะเลยนะฮะ โจมตีเร็วขึ้นมานิดนึงนะ โต๊ะครับอันใหม่นะผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอานี่นะผมของใหม่นะฮะ ไม่รู้คืออะไร เข้ามาเยอะๆเลยแล้วกัน ได้ของอะไรก็ไม่รู้นะผม เอ่อ อ้าว ภารกิจเสร็จแล้ว เสร็จยังไงวะ เราลองส่งภารกิจดูไป โอ้ โอเคนะครับผม อ่ะ แล้วก็ได้ของปลดล็อกใหม่อีกแล้ว อะไรอ่ะ เป็นตกปลาใหม่เหรอ ไม่รู้นะ เราลองกลับบ้านไปดู คิดว่าน่าจะได้เบ็ดตกปลาใหม่นะฮะจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยนี่ไงนี่ไงนี่เราก็มีชุดเกราะใหม่อาวุธใหม่แล้วนะฮะ เราน่าจะทนมือทนเท้ากับศัตรูได้มากยิ่งขึ้นนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองอาวุธใหม่ดู เออมันต้องโจมตีเร็วอย่างนี้ดิมันถึงจะสะใจมาโถ <laughs> รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมานิดนึงนะผมก็ยังโดน damage แรงเหมือนเดิมนะ เฮ้ยนี่นี่นี่ได้ไข่แล้วได้ไข่แล้วเฮ้ยได้ไข่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วเว้ยรอมานานแล้วอยากได้มากเลยเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้สัตว์เลี้ยงลงไปโลดนี่โอ้โหคุยกันต่อครับรอสัตว์เลี้ยงเราฟักไข่
A few moments later.
กลับมาบ้านนะผมแล้วก็ไข่ สั่นใหญ่เลยนะเออนี่ไง กวางน้อยนะผมผมจะตั้งชื่ออะไรดีนะฮะบัมบี้ดีไหม <laughs> โอเคตั้งชื่อว่าบัมบี้แล้วกันนะฮะสวัสดีบัมบี้น้อยอ๋อหาได้จากอันนี้นี่เองนะฮะก็หาอยู่ตั้งนานว่าอยู่หายังไงโอเคเดี๋ยวมาครับเจ้าเบ็ดตกปลาอันใหม่นะผมเบ็ดตกปลาเลเวลสามนะผม ตันตรอ เราต้องไปหาคริสตัลเพิ่มเติมมาเนี่ยเราจะสามารถอัปเกรดเจ้าสัตว์เลี้ยง กวางน้อยเราให้เป็นเลเวลสองได้นะฮะไปหา diamond กัน หาพวก diamond นะฮะโหแถวนี้เยอะ มัน เออมาเยอะเอามาขุดพวกนี้เพิ่มเติมก่อน แถวนี้มีอันนี้ให้ขุด ปึ๊บปึ๊บ craft มาเลยแล้วกันปึ๊บอันนี้อะไรอ่ะอัพสองชิ้นนี้ diamond หมดเกลี้ยงเลยนะฮะไม่เป็นไรเออว่าแต่เราจะตกปลายังไงอ่ะ ฮึบ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ จู่ๆ quest ก็เสร็จนะผมอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะมาแค่ตกปลาเฉยๆอ่ะมันอยากให้เราไปไหนอ่ะ to the alpha shell ฮะ โอ้ เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนแรกมันยังดีๆอยู่เลยนี่หว่าเผลอแป๊บเดียวบ้านหลังนี้เละเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับมันอยากให้เราไปสำรวจตรงนี้นะฮะผมก็ยังทำการทำภารกิจต่อเนื่องนะผมจาก ภารกิจหลักเรานะฮะมาถึงแล้วนะครับวงกลมสีเหลืองตรงนี้นะฮะอยากให้เราหาอะไรอ่ะมืดมากเลยนะขอโอ้ย <laughs> ตกใจกวางขาวแดงนะครับน่าจะโหดนะตัวนี้นะ ไม่ไปยุ่งดีกว่าเอ้ยนี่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 เจอสิ่งก่อสร้างตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วไงต่ออ่ะอ้าวได้ ของปลดล็อกใหม่นะฮะ มันน่าอยากจะให้เรากลับไปบ้านนะผมแล้วก็ไป craft เจ้ากำแพงที่เพิ่งปลดล็อกใหม่เมื่อตะกี้นี้นะครับผมขอกลับมาเอาของที่เพิ่ง craft เมื่อตะกี้นี้นะฮะนี่เลย laser lace คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะคืออะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะเจ๋งอ่ะคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะอะไรอ่ะไอ้บัมบี้โตขึ้นนะผม บัมบี้โตขึ้นนะฮะปึ้ม <laughs> เขาเขียวไอ้เจ้าเอ่อโต๊ะคราฟอันใหม่อ่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะก็เดี๋ยวขอแวะมาตกปลาสักครู่นะฮะผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดตกปลาไปเรื่อยๆจะได้ตัวอะไรบ้างนะผม อุ้ยได้ของปลดล็อกใหม่ ฮึบ ฮึบ อึบ ฮึชะ อุ้ยได้ของปลดล็อกใหม่อีกแล้ว ที่จะได้พวก diamond ป่าวะ <laughs> ตัวสัตว์เลี้ยงนะผมที่เพิ่งอัปเกรดใหม่มันก็ damage ไม่ค่อยแรงนะ damage สายฟ้านะฮะแล้วก็บวกกับอาวุธอันนี้นะฮะ มันไม่เชิงเป็นอาวุธนะผมมันเป็นของนี่นะฮะ ก็เป็นเลเซอร์นะผมระหว่างเรากับสัตว์เลี้ยงนะผมก็ดีอ่ะ ก็ทำ damage ต่อเนื่องดีชอบ กลับบ้านครับกลับบ้านไปอัปเกรดเจ้าโต๊ะ craft อันใหม่นะผมนี่เลยนะครับผม โต๊ะ craft อันใหม่นะฮะ craft มาเลยอันนี้ได้แล้วนะผม Workstation อันใหม่นะผม อ้าววิ ชุดเกราะใหม่นี่เลยนะฮะมันต้องการเจ็ดอันใช่ไหมที่ เอ็น พี ซี มันบอกนะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะ โอเคเราไปส่ง quest กันนะผมมาส่ง quest ปึ๊บ blah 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 นี่นะผมเอ้ยเอ้ามาอีกแล้วไอฮิวโก้เฮ้ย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 เอ้า โอ้โหเพิ่งอุตส่าห์มาช่วยจู่ไอฮิวโก้มันก็ทำลายหมดเลยนะผมตัวนึงเออเรียบร้อยนะฮะ Stupid Hugo <laughs> เอากลับมาอีก <laughs> โอ้เอาเอาเอามันเอาชิ้นส่วนนั้นมาไปนะฮะ ไปไหนต่อทีเนี้ย มันบอกให้เรากลับไปไปคุยกับเจ้าทาชิก้านะผม เรียบร้อยนะฮะ ส่งภารกิจ อ่าแล้วก็ได้ของปลดล็อกใหม่อีกแล้วนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเคนะผมสำหรับ part นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ละกันนะผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ